สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ คราวนี้ครับนัทก็มีรถนะครับมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับมีรถเข้าใหม่นะครับวันนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับพิมพ์นิยมเลยนะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับงานไร่งานนาได้สบายๆครับตัวนี้นะครับเป็น 36 แรงม้าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับเครื่องยนต์เป็น direct injection ครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์นะครับหน้าหลังนะครับดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผันพวนผันหกตาช้างนะครับเป็นผันพวนผันหกตาช้าง ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 275,000 บาทครับ 275,000 บาท จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับ 275,000 บาท สภาพนี้นะครับสภาพนี้เลยนะครับไม่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือไปสภาพนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0918611191 อีกหนึ่งเบอร์โทร 0633130447 ครับ 0633130447 แถมส่งให้ฟรีนะครับอีก 300 กิโลเมตรแรกนะครับตัวนี้ขายตามสภาพนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับระบบการทำงานก่อนที่จะฟังระบบการทำงานนั้นนะครับเดี๋ยวนัดให้ดูสภาพรอบคันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับดูที่ยางนะครับโฟกัสที่ยางนะครับ ยางเนี่ยยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับก็ประมาณ 85% ถึง 90% นะครับลูกหมากนะครับก็ยังถือว่าแน่นสมบูรณ์อยู่นะครับเดิมอยู่นะครับกระจังหน้านะครับมีแตกนะครับตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนนะครับก็เพิ่มอีก800นะครับไฟหน้าก็อยู่ที่600นะครับตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนไปสีสันเดิมสวยครับสีสันเดิมใส่ท่อลั่นทุ่งนะครับ แผ่นหลังคานะครับก็จะเป็นแบบ ผ้าใบนะครับแผ่นหลังคาเป็นแบบผ้าใบนะครับลูกค้าเดิมทำมานะครับตัวนี้นะครับมีการตัดท่อนคลัตช์มาเรียบร้อยนะครับตัดท่อนคลัตช์มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชั่วโมงการทำงานนะครับ
2,657
2,657 ชั่วโมงนะครับก็ตัวนี้เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับอยู่ข้างตัวนะครับก็เดินหน้าถอยหลังตรงนี้เขาเรียกว่า shuttle ข้างตัวนะครับสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับตัวนี้ยางหลังนะครับก็อยู่ที่ 80% นะครับเป็นยางคู่ตัวกับตัวรถเลยนะครับเป็นยางโอตานินะครับก็สภาพยางหลังก็มีแตกลายงานะครับมีแตกลายงานะครับฝั่งซ้ายก็โอเคนะครับก็มีแตกลายงาเหมือนกันนะครับยางตามปีรถครับ ก็ถือว่าดอกสูงนะครับราคา 275,000 บาทนะครับ ชุดท้ายนะครับสีเดิม นะครับชุดท้ายสีเดิมนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแล้วก็หางนะครับเป็นผันหกตาช้าง นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะให้ช่างน้อยนะครับรีวิวการทำงานเหมือนเดิมนะครับอ่ะไปช่างน้อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับ L3608 ตัวนี้นะครับ สังเกตหน้าครับหางนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ยกหูได้เลยนะครับสำหรับ L3608 ตัวนี้นะครับที่ 091 ครับ 8611191 ครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 ครับ 063 313 0447 นะครับ รถอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ ก่อนเข้ามาดูรถนั้นนะครับ ให้โทรติดต่อสอบถามก่อนนะครับ ช่วงนี้รถออกเร็วนะครับ ลูกค้ามานะครับ บางทีก็โอนออนไลน์มานะครับ ให้ติดต่อสอบถามก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านนะครับกะมาดูรถเลยนะครับ ดูคลิปไป 2-3 วันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไปโผล่อีก 2-3 วันดูคลิป แล้วโทรถามมาคลิปนี้นะครับ ก็มาเลยไม่ได้โทรสอบถามนะครับ บางทีรถออกไปแล้วเดี๋ยวเสียค่าน้ำมันฟรีนะครับ นี่ครับ ดันดินเนี่ยสบายๆเลยครับ 36 แรงม้านะครับท่อลั่นๆนะครับ ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ระบบใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะครับสำหรับ 36 แรงม้า เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับโฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ พร้อมตัวดันต้นไม้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีตัวดันต้นไม้ให้ด้วยนะครับ 275,000 บาทนะครับ เพลาท้ายนะครับ ปั่นได้ปกติสมบูรณ์นะครับ ระบบหางไม่กระตุกไม่ย้อนนะครับ หางไม่กระตุกไม่ย้อนนะครับ มาดูนะครับล้อหน้า ลูกปืนล้อแน่นนะครับ อีกหนึ่งข้างครับ ปึ๊บแน่นนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ น้ำ ครับไม่ดันนะครับ เครื่องนะครับ UC นะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ครับเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 ครับ 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ ตัวนี้เป็น 36 แรงม้า โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ Direct Injection ครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนฟรีจัดส่ง 300 กิโลเมตรแรกครับ ขอบคุณครับ